สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเนาะตอนนี้ก็คิดมาตามแนวทางของปู่สามแปดกันต่องวดเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผมมาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ เกิดประยูกับปูประยู ปูไปทางไหนเนาะปูเนาะ
เปิด เปิดประตูหน้าต่างไว้
กราบนมัสการครับปู
หลักร้อยวะไปเลย บน นี่หลักร้อยสาม
ลักลักร้อย
ครับปู
หลักร้อยสามกับห้า
โอ้
สามกับห้า
สามกับห้า
เออแม่น
เมื่อก่อนมันได้สี่กับหกมันบ่ครับ
มาแล้ว
เออ
ปู
อ่ะลักร้อยครับผม
อืม
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันกันครับผม
ผู้ ผู้มักสามเนี่ย
จะหามานี่ยังไงปัว
ครับ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งหลักร้อยก่อน
นั่น
ครับผม
เบิ่งยามใดมีแต่กลับหัวเย็นเทียม
เออกับหัวเทียม อ่ะเรามาส้มแคปหน้าจอไว้ที่พี่น้องหลักร้อยของปู่ก็มีสามกับห้ามาปู่
สามกับห้าหลักร้อยสามกับห้า
แม่น ผู้สามนี่ผู้มักสาม
หมกสาม
ครับผมโอ้ปู่ว่าสามงวดนี่
ครับ
ครับผมอ่ะเปิดไปปู่
หลักหน่วยมักหกบน
หลักหน่วยหกบน
แม่น
พอเอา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 ทั้งสามตัวเลยศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งมาครับปูหลักร้อยหลักสิบ
แม่น แม่นแหละ
ครับ
วันนี้ส่วน เอ่อ เอฟ ซี ถามมาหลัก หลักหน่วยล่างไหมโอ้
เขียนเขียนมองงามบ่เขียน
ล่างเอาหา
ฮะมาตัว
หากับหกเอาหาตัวเดียวเท่านั้นแหล้ว
หาตัวเดียวบ่ปู
หกบ่มีเห็นบ่กูบอกสองว่าหันบ่มีบัตรบ่มีหก
โอ้งวดนี้บ่มีหกบ่ปู
บ่ บ่มี
งวดงวดนี้มีหาตัวเดียว
หาตัวเดียว
งวดเมื่อกี้นี่ปูบอกว่าสองบ่มี
นั่นแหละ
ครับผม
นั่นแหละ หาบ่หกบ่มีเอ้า
ครับผม
กูก็ยังบอกเลยลักสิบ สองครั้ง
ครับผม
ที่บางที
ครับผม
ลักสิบลังสองเที่ย
ครับผม
บางทีมันก็เป็นมีหกเหมือนบ่มีบัด
ครับผม
นั่นแหละ อีกลัง กูได้ ห้าเจ็ดห้าแปดเท่านั้นสองตัวเท่านั้น
งวดนี้บ่ปู
แม่นละ
ให้
ห้าเจ็ดห้าแปดเท่านั้น
โอ้งวดนี้ห้าเจ็ดห้าแปดบ่ปู
เท่านั้นเดียว กูมันหาเจ็ดตัวอยู่มาแค่ครับ
ไอ้ของปู ที่ห้าตัวมาสามตัวไม่อยู่บ่ปู ชุดของปู
นี่จะ สุ่ม
มีแต่เจ็ดตัวมาสามตัวบ่
เออเจ็ดตัวมาเด็กล่างมามีที่อยู่สองสูตรอยู่แค่ที่เจ็ดเดียว
ครับผม
สองสูตรเด็กล่าง ล่าง
นะปูหาอยู่ครับ
โอ้
ที่
เห็นบ่
คัมภีร์เทวดา
โอ้
คัมภีร์หวยนะปู
อืม
อ้าว
มาสองตัวถ้าพี่จะหมด
อันนี้นี่นี่เจ็ดตัวปูปูเจ็ดตัวมาสอง
เจ็ดตัวเออสองสูตร
เจ็ด เจ็ดตัวมาสามตัว
สองตัวล่าง นี่ล่างเด่นนี่นี่
ปูเรียกล่างบ่ครับปูเออเนี่ยผม
เออนี่นี่ปูปูออกตัวนี้แล้วนี่ห้าเจ็ดห้าแปดไม่สองคู่ถึงปูออกนี่เอาหาตัวเดียว้นี่ตัวนี้หกบ่มี
กับผมโอ เอาห้า หกผมมีบ่ปู
บ้านผิดแล้วพลาดแล้วตัวนี้
อืม
ครับผม
หัวก็พลาดนี่แหละ
ครับ
อืมหัวตะผาด
มันมาหาแน่นอนบัด
โอ้
หัวตะผาด
<laughs> หกบ่มีแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้มาครบ
หัวตะหัวตะ
ให้เอฟ
มาครบล่างเนาะปูเนาะ
ซีให้เอฟ
แน่นอนมาครบหลังเด้อ
ซีเบิ่ง
เจ็ดหนึ่งสามเนาะปูเนาะ
ยามใดก็ตีตะลังกาเบิ่งอ่ะบัดนี้
อืม
นี่ปูให้ห้าเจ็ดกับห้าแปดเอาสองคู่เท่านั้นอื่น
เจ็ดหนึ่ง
กับห้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
มาสองตัว
กับห้าแปด
สามแปดห้าหกศูนย์
มาสองตัวทุกทุกงวดเด้อ
ครับผม
มาสองตัวทุกงวด
เจ็ดหนึ่งสามแปดห้าหกศูนย์
มันมีเจ็ดหนึ่งสามแปด ห้าหกศูนย์
มาสองตัวอยู่
บัดนี้
ครับ
ปูถ้าปูจับกะแปดห้า
ห้าห้าแปดห้าห้าเจ็ดห้าแปดเท่านั้น
ห้าแปดห้าแปด
ครับผมห้าเจ็ดห้าแปด
นี่ปูห้าตัวเดียวอยู่บ่มีหก
ครับผมโอครับผม
โอ้โหบ่มี
ปูยังบอกอยู่ในปีที่สองก็ยังว่า
โอ
ตัวเลข้ตัวบ่มา
ครับผม ครับแมนแมนปู
หกบ่มีเนี่ยเอาห้าตัวเดียว
ครับผม
โอ้ห้าตัวเดียวห้าเจ็ด
มันงอมาแล้วนี่งอมาเห็นบ่มันสองเห็นบ่
ห้าตัวเดียวห้าเจ็ดห้าแปด
เหมือนเก้าสองปูเอาสองตัวเดียวว่องไปก่อนนี่
ครับ ครับผม
มันก็มันบ่มาตัวบัตรสองตัวนี่
ครับผม
มันต้อง มาหา
ครับผมผมต้องมาหาเนาะปูเนาะ
งอมา แน่นอน นี่ยังบ่เดี๋ยวมันมาผิดบางหันเนี่ยเข้ากับศูนย์บ่มา
ปูว่า อันนี้หัวแต่พิษงวดเดียวเนาะปูเนาะ
เออนั่นแหละ
อัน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 เลขลักมัน
ตอนนี้เลขวิ่งนี่ปู ปูหากับหกกันบ่ครับเลขล่างแต่ว่าปูเน้นหาตัวเดียวเนาะครับเนาะ
เออโอเค ตัวเดียวหกบ่มีแล้ว
ครับผมครับ วันนี้จับคู่จังไดครับ ปู ปูมักอันปูจับคู่ให้จังไดเลขล่าง
อันนี้สูตรล่างบ่
ห้าเจ็ดห้าแปดคือสูตรล่างเด้
โอ
ปูนี่สูตร้ล่าง
ครับครับเออ
ล่าง
สูตรล่าง
นี่นี่นี่กระล่างนี่สองศูนย์บัตรพีจังหวัด
ครับ
นี่มันมาเข้ากัน
เออบัด
ห้าเจ็ดห้าแปด
โอ้
วิ่งกับวิ่งหาอันบ่ปูนี่
วิ่งหาเลย
วิ่งหา
วิ่งหาวิ่งหา
ล่าง
วิ่งหาตัวเดียว
ปูปูเน้นให้หาเจ็ดกับหาแปดเนาะครับเนาะ
มันเท่านั้น
ครับผมครับ
สองมีมีสองศูนย์บ่ผิดทุกนั้นผิดแล้ว
ครับ อืม
วิ่งล่าง
เออล่างอย่างเดียวนี่
ห้า
วิ่งล่าง
อันนี้สูตรล่าง
อ่า วิ่งล่างห้าเนาะปูห้าเม็ดเดียวเนาะปูเนาะ
ห้าแปด ครับ
ห้าเจ็ดกับห้าแปด
ครับ
นี่ห้า
ห้าเจ็ด
เจ็ดห้าแปด
ครับ
ห้าแปดครับผม
ห้าเจ็ด
อันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อ
ตัวเดียวก็ห้านี่นี่ห้า
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นได้แคปหน้าจอไว้แล้วพี่
เออมันมันไม่ค่อย
ห้านี่กับเจ็ดกับแปดนี่นั่น
ครับผม
ครับผมครับผมปูผมอืมครับครับเอาตามใจเอาตามปูมากนั่นละ
เท่านั้นละ
ครับทางผมมา
ไม่เท่านั้นแหละเพราะ
เออห้าเจ็ดกับห้าแปด
ต้องเบาไหล
เอาบาวันนี้ส่วนส่วนบนเนี่ย
อัน
ว่าบนกับผู้เอาหกถ่ายตัวเดียวแล้ว
ปูบัดนี้ หกถ้าจะได้วิ่งหกเล่นบ่ปู
วิ่งหกแล้วหกลักหน่วยแล้ว
หกหลักหน่วย หกหลักหน่วยวิ่งหก
วิ่งหก
หกหกวิ่งล่างอยู่ใส่ปูสูตรมันบัดนี้
ครับผม
สูตรสูตรบน
มันมีเย็นมันออกใจรอด
บน
เอาใส่รวดที่บัว
โอ้เห็นแล้ว
บนวิ่งบนวิ่งหกปู
อืม ยื่นหก
หกเม็ดเดียวนะปูเนาะ
เอาปู ปู เอฟ ซี ก็อยากได้ก็อยากกันได้ที่ปูหลักสิบหลักหน่วย
อืม
วันนี้ปูจับคู่ให้หกยังปู
ปูปูเอา ศูนย์หกเท่านั้นแหละ
บนศูนย์หกเม็ดเดียวเนี่ยปู
ศูนย์หกสิบหก
ศูนย์หกสิบหกเอาสิบหกออก
ศูนย์หกสิบหก
ศูนย์ หก หนึ่งหกเนาะปูเนาะ
เนี่ยเท่านั้นแหละ
สองหางเนี่ยปู
เอาเท่านั้นแหละไม่ต้องไปเอาอะไร
ครับผม
มันศูนย์หนึ่งสองมันต้องมาตัวนี้อีก
ครับผม
เห็นบอกหันศูนย์หนึ่งสองมาหนึ่งตัวมันก็มาหนึ่งเดียว
เอาศูนย์หนึ่งเอา
ครับ
ครับผม
เอาวันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสอง
ไอ้ศูนย์หนึ่งสองอีก
บัดนี้ศูนย์หนึ่งสองมาอีกบัดนี้ก็
เออ เอาปูก็ยังบอกแล้ว ห้านี่คูณหลักหน่วยครั้งที่สี่
บัดนี้ปูได้ปูได้จับศูนย์เอาไปศูนย์หกหนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยนั่นเห็นบ่หัน
ครับผม
หลักหน่วยครั้งที่สี่เนี่ยเอาไปใส่
ครับผม
ครับ
ห้าคูณหลักหน่วยสองเป็นทิศศูนย์หนึ่งสอง
มาในปูปูเอาตัวศูนย์กับหนึ่งมันบ่ครับ
ครับผม
นั่นแล้วจะศูนย์กับหนึ่งเลยบ่บ่สอง
สองบ่ ครับ
สองกับว่ามีหลักทิศอีกเลย
ครับผมโอ้สองกับผม
ครับผม
<laughs> หกตัวเดียวเคย
มี
อืม วันนี้ลักร้อยลักร้อยตัวได้กับเขาปูมัน
หลักร้อยสามกับห้า
สามกับห้าเนาะร้อย
ปูเอาสามตัวเดียว มีสนามเรียกว่าได้ไปเอาพื้นอีกแล้ว
หลักร้อยมีสามกับห้าเท่านั้นนะปูเนาะ
ครับ
หลักร้อยนะพี่น้องเด้อ
ห้า ศูนย์หกห้าหนึ่งหก
หลักร้อย
ใช่เลย
สามศูนย์หก
มีมีอย่างกับปู
สามหนึ่งหก นี่
มี
กับโอ้กับ
หลักหลักร้อยไหมปู
สามกับห้าท่านเลย
สามกับห้า
สามกับห้าเนาะปูเนาะ
เอานี่เบิ่งครับเอฟ
ครับผมหลักร้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ซี
อันนี้กรอบสี่เหลี่ยม นี่ครับพี่น้องหลักร้อย
หลักร้อยนี่จับ
เอาไปใช้
ห้าศูนย์หก
สามศูนย์อ่า
บ่แม่นเดิ
ไอ้
ต้องมาใส่นี่
สาม
อืม
มาใส่พี่นั่นล่าง
สามศูนย์หก
อ่า
เออ
สามหนึ่งหกหรือห้าหนึ่งหก
เออ
ห้าศูนย์หก
แน่น
อ่ะมาของทีแล้วพี่น้อง
อืม ต้อง
ครับผมนี่ครับ
เพราะส่วนล่างก็หาเจ็ดหาแปด
ครับ
เดี๋ยวเท่านั้น
เขียนซื้อปูก่อน
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเด้อพี่น้องเด้
นี่นี่เนี่ยหลักร้อยเด้อนี่
เออนั่นเห็นบ่ปูหลักร้อยมาแล้ว
หลักร้อย
บ่เฮ็ดจะเที่ยวนี่
เอาก็ละ ก็สามหาตัวปู
ตลอดเลย
โอ้เอายับมาอย่างน้อยปูบัดนี้หลักร้อย
หลักร้อยมันสาม
โอ้หลักร้อยบ่เคยผิดตะเคียนบ่ปู
บ่นี่ ตั้งเที่ยกับเขาตัวเดียวมันเห็นบ่ห้าก้อนแปดปูยังว่าแปดตัวเดียว
ครับผม
ไม่ยอมออกแปด
อืม
บ้านมันเขาสองตัวนี่สูตรสองตัวเด่น
ครับ
มันมากมันเข้ากันคือเก่า
อันนี้หลัก ครับผม
สองตัว
ขับเข้าสองตัว
ปูเอาสามปูมักสามเนี่ย
บัดนี้งวดนี้ ดับตัวใดปู
ฮะ หกเหลี่ยมบ่มีลัง
ดับ ดับหกล่าง
ละล่างดับหก
เออหกล่าง
ดับหกล่างอย่างเดียวนะปูเนาะ
มาออกบนมาออกบนลังหน่วยบน
เออมันจะขึ้นมาบน ครับผม
ดับล่างแต่ว่าบ่ดับบน
ฮะดับล่างไม่ดับบน อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปซะก่อนนะพี่น้องปูก็เปิดไปเรื่อย
<laughs>
เปิดไปเรื่อยๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับผมเพราะว่าบางทีที่ เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกร้องว่าต้องค่อยๆเบิ่งไปนะพี่น้องเด้อค่อยๆเบิ่งไป
บนวิ่งห้าล่างวิ่งหก
เสียงเสียงหัวปูนี่ม่วนจับใจดีเนาะพี่น้อง
บ่ถือกระยาเลขตัวแต่ว่า
บ่ถือกระยาได้ยินเสียงปู
แต่ว่ามวนเออเสียงหัวปูนมวน
นี่เลยนี่เลยผู้เฮ็ดใบยังนี่เฮ็ดใบ
นะครับ
นี่นี่นั่นนี่
โอ้ดับเลขดับบ่ครับปู
เออนี่นี่
เอางวดนี้
ละ
อันงวดนี้อันดับตัวใดปู
นี่เด้หกวันหันสองไปวัน
งวด งวดนี้หกงวดเมื่อกี้เมื่อกี้สองเนาะปูเนาะ
นี่ เออนี่
งวดมื้อนึงดับสอง
เออนี่นี่ชุดตั้ง
งวดนี้ดับหก
นี่ปีที่สองปีที่สองไม่บ่ทันพิจารณา
งวดมื้อนึงดับสองงวดนี้ดับหก
หก
นับบนหรือล่างปูน
ล้างนี่ล้างอย่างเดียวเด่น
ดับล่าง
โอ้ดับดับล่าง
บนเอาไปบน
มันจะขึ้นบน
เอาไปใช้รับน้อยบนปูเฮ็ดได้คือนี่บน
โอ้
กับผม
ครับ
มากัน
ครับผม
คันซื้อเลขติดหกล่างนี่บ่ได้เงินต้นสันปู
บ่แล้วมาที่เลยบ่มาอีบ่มาจักเทื่อจังไง
โอ้ครับผม
ปีที่สอง
เดี๋ยวลุงลุงสีมากันอีกทีวิ่งบนหกวิ่งล่างห้า
หมู่มันจะลักลอยบ่ผิดจักหน่อย
ปูมาจะรักร้อยสามกับหายเจ้าปู
แน่นอนนี่
ครับผม
งวดนั้นมันเข้าแปดตัวเดียว
อ่ะในการตัวชมปูกระหายมาบนสองหางล่างสองหางก็มีเลขติดเลขหลักร้อยด้วยนะครับผม
เอฟซีเฮาครับ
งวดนี้งวดนี้ปูบ่มีเลขสามตัวเนาะปู
ลักลอยใส่ก็ได้ครับเนี่ย
บ่มีเลขสามตัวเนาะปูงวดนี้
กระซับสามตัวเนี่ยปูหน่อยมาเนี่ย
เอาสามเดียว
ได้หลักร้อย
โอ้โหเอานี่สามสามเดือนโอ้
สามกับห้าเป็นหลักร้อย
ว่ากูเทียปูจับปูให้ได้นะ
หลักหน่วยล่าง
อืม
อืมอ่ะวันนี้ปูก็เอาไอ้จับไว้อย่างนี้พี่น้องนี่ครับสามกับห้า
นี่มันออกมากัน หลักหลักหน่วยล่างนี่ว่าปูว่ามันตัวเท่ากันเด่นห้าเจ็ดตัวเดียว
โอ้หลักหน่วยล่างนั่นเอง
หลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่าง
ตัวเดียวนี่
หลักหน่วยล่างมีตัวใดปูมีสาม
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสี่ห้า
ปูว่ามันนี่
หกเจ็ด
นี่เดี๋ยวบางหันนี่เดี๋ยวหนึ่งหกสิบเอ็ดนี่เขาก็ถือคือเก่าช่วงเด็กหน่อยเขาเครื่องบนเครื่องล่างน่ะ
หน่วยล่างเนาะปูเนาะ
โอ้แสดงว่า
ลูกสาว ลูกสาวนี่นี่หลักหน่วยล่างอย่างเดียว
ครับผม
เห็นบ่
โอ้งวดที่แล้วกับเขา
เห็นบ่
อันนั้นปูเนาะ
สองเห็นบ่
ครับ
สองหกเห็นบ่เก้า
ครับผม
อืมครับครับปู
อ่า
สี่สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเนาะหลักหน่วยล่าง
เออนี่นี่
ครับผมเมียนเมียนนะปู
<laughs> จำผิดจะเกียร์เองก็ได้
ครับผม
มันจะมาทางหลักสิบหลักหน่วยพร้อมเนาะปู
<laughs> นั่นเดียวมันจะมาทำกันเรื่องวันนี้มันจะมาทำกัน
พอปูปูปูจับปูจับหาเจ็ดให้พร้อมเด้หั่นเห็นเนาะ
ห้าเจ็ด นั่นเดียวนี่ว่ามันจะมาทำกัน
ครับ
ห้าเจ็ด
อืม แต่ว่าบ่
เนี่ย
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ย
มีแปดนะครับผม
มันจะปูให้ห้าเจ็ดห้าแปดได้ลาง
อืม
นั่นเดียว
ครับ ครับ ก็มีแค่นี้เนาะครับปูเนาะ
โอ้ผู้ ผู้หาเจ็ดเท่านี้ตัวนัก
ครับผมโอ้นักหาเจ็ดเนาะ
โอ้หนักห้าเจ็ดหนักห้า
ครับผม
ห้าเจ็ด
ปูหนักห้าเจ็ดเน้นห้าเจ็ด
อืมนี่หาเจ็ดเนี่ย
กลับไปนั่นห้าเจ็ดเจ็ดห้าทนคู่เดียวนี้ละผู้เอาคู่เดียวเท่านี้
ห้าเจ็ดล่างนี่บ่ปู
ครับ
นั่นแหละห้าเจ็ดเจ็ดห้าเท่านี้
ห้าเจ็ดลาง
วันนี้บนบนปูฟันตัวไหนครับ
โอ้
บนผู้
โอ้เลขสองคู่ปูกันเน้นให้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ศูนย์หกแล้วศูนย์หก
ห้าเจ็ด
เนาะ
โอ้ปูปูจัดให้
มักศูนย์หกด้วยเลย
ปูมักศูนย์หกนี่บ่ปู
ศูนย์หก
ศูนย์หกไปร่องหนึ่งหกเลย
ครับผม
ก็พอหนึ่งหกมันออกแล้วเนาะปูเนาะออกหกหนึ่งล่างเนาะ
เออ นั่นแหละมันสิกลับมาเนี่ยมันมันบ่หนีไปของเก่าด้วยเรียก
ครับผม
ครับผมบนนี้ไปไกลเนาะปูเนาะ
บ่หนีไปไกลจะเห็นบ่ศูนย์เจ็ด
น้ำ
ศูนย์เจ็ดออกมาหนึ่งเจ็ดที่เนาะปูเนาะ
หนึ่งเจ็ด
ครับ
มันบ่ ยังบ่กลัว
มันมัน มันไปไกลบ่ได้ปูน้ำมันมันแพง
โอ้ยเรียกหนีไปไกลบ่ได้
เออ
วันนี้
เออ
เรียกว่า
วันนี้
ได้ว่าได
หกหนึ่งมันจะออก
ปู
มันมัน
ศูนย์หกเนาะปูเนี่ย
มันบ่ประมาณหนึ่งแปดสิตัว
<laughs> เนาะโอ้หนึ่งแปดมา
โอ้กูมาแปดแห้งเนาะหนึ่งเจ็ดทุ่มเด็กหน่อยเขาถือคือเขาดิหัน
อืม
ครับผม
หนึ่งเจ็ดทั้งหกหนึ่งอีกความ
ครับผม
ครับ
มันจะปูหัวนี่แล้ว
มือ เลขร้าน ลูกหลานเขาเจ้ามามันมันมาเอามาใช้เลขทุ่มนี้รวดลัก
ครับ
ครับผม
หน่วยมันเนี่ย
อืม
มันมาหกกับเจ็ดมาหันเด็กลูกสาวมัน
ครับผม
ครับ
หากวนคือกันเขามันถือกุ้งวัดมันเอามาจับใส่ชุดนี้แหละลักหน่วยมัน
อืม
ครับ
ครับ
ลักหน่วยมันบ่เจ็ดแปดศูนย์มันก็มาเอาเจ็ดเนี่ย งวดนี้ก็สามสี่สามสี่หก เอาหกตัวเดียวงวดนี้
ครับ
โอ้งวดงวดนี้ได้พระดามันปู
อันงวดนี้เลขติด
เอามาจับใส่เราหนว
อันงวดนี้เลขติดมันให้ตัวไหนปู
หมอหลักหน่วยมัน
โอ้รักหน่วย
หน่วยละหน่วย
หลักหน่วย กูเอาหกตัวเดียวสามสี่หกเอาหกตัวเดียว
ครับ
อืม
ครับผม
อืมเท่ากับเอาเอา
เลขหลักบนเห็นบ่ปูยังบอกไม่อยู่
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์อีกเห็นบ่สองเที่ย
ครับผม ครับผม
มาลงเจ็ดอีกเลยบ่หันเห็นบ่หลักหน่วยมัน
อ่านี่ก็อาศัยบารมี
ครับผม
ป่านนี้ก็
ปูแหล้วเนาะเอาหกตัวเดียว
สามสี่หกเอาหกตัวเดียวเนี่ย
ครับผมครับผม
ครับผม
หลักหน่วยพุทธภาพเสียได้ปูยังเสียให้เบิ่งอยู่
ครับผมแม่นปู
ครับ
นั่นเดียว
ก็มีแค่นี้เนาะครับปูเนาะ
เออมีเท่านั้น
ครับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อที่ให้แนวทางลูกหลานเนาะครับเนาะ ครับ
ครับกราบนมัสการครับผม
บ้านเอียงกว่าท่าน โคกเล่น